อาการของจิตคืออะไร อาการของจิตคือสิ่งที่เกิดขึ้นบนจิต แต่ไม่ใช่ตัวจิต มันเป็นสภาวะชั่วคราวที่ผุดขึ้นตามเหตุปัจจัย เช่น ความคิด อารมณ์ ความจำ ความฟุ้ง ความโกรธ หรือความดีใจต่างๆ จิตไม่ได้สร้างสิ่งเหล่านี้ขึ้นเอง หน้าที่ของจิตมีอย่างเดียวคือรู้ แต่เพราะเราไม่รู้แยกว่าอะไรเป็นอาการ และอะไรเป็นจิต จึงมักเข้าใจผิดว่า คิด เท่ากับเรา โกรธ เท่ากับเรา เศร้า เท่ากับเรา ฟุ้ง เท่ากับเรา ทั้งที่จริงมันเป็นเพียงสิ่งถูกรู้ที่เกิดขึ้นชั่วคราว แล้วก็ดับไปเองตามธรรมชาติ ตัวอย่างง่ายๆ ของอาการของจิต ความคิดที่ผุดขึ้นมาเอง ความจำเด้งขึ้นโดยไม่ตั้งใจ ความโกรธที่เกิดเพราะคำพูดของใครสักคน ความโลภ ความอยากได้อะไรบางอย่าง ความเศร้า หน่วง หรือฟุ้ง ความดีใจ หรือความหวั่นไหว ภาพที่เกิดขึ้นในใจเวลานั่งสงบ ทั้งหมดนี้คืออาการ ไม่ใช่จิต ทำไมต้องรู้แยก เพราะทุกข์เกิดขึ้นตรงจุดที่เราเผลอคิดว่าอาการเท่ากับตัวเรา แต่เมื่อเห็นว่าอาการเป็นเพียงสิ่งถูกรู้ จิตเป็นผู้รู้เท่านั้น ใจจะเริ่มวาง และทุกข์จะเบาลงเอง